อ่าดูนักเตะกระชุ่มกระชวยขึ้นไหม
ก็พยายามให้เด็กได้ปรับสภาพร่างกายแล้วก็ปรับเรื่องของ ภูมิอากาศที่นี่ด้วยแล้วก็แล้วก็เพราะว่าบางทีก็ฝนตกบางทีก็ร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็ เด็กล้ามาจากการเดินทางค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็ตัวผู้เล่นหลักๆก็ recovery วันนี้แล้วก็ตัวตัวที่ไม่ได้ลงก็พยายามเน้นเรื่องของฟิตเนสพยายาม เผื่อจะเลือกใช้ในในวันที่ที่เล่นจริงงั้นก็ คิดว่าก่อนถึงวันแข่งน่าจะสภาพร่างกายน่าจะกลับมาเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
คิดไว้ยังไว้ไว้ยังว่า อ่าจะวางตัวยังไงที่จะแทนเอาคนแทนตังอะไรเงี้ยประมาณ
ก็ plan ไว้คร่าวๆบ้างแล้วล่ะแต่ว่ายัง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 ไม่ได้ซ้อมแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกเรื่องของแท็กติก เราก็ต้องก็ต้องเก็บไว้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมา มาเยือนเขาเนี่ยเขาบริสเบนเป็นทีมที่เล่น pressing ได้ดีแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นเราจะหาวิธีการยังไงในการที่จะ ไม่เสียบอลในแดนของตัวเองได้ง่ายๆแล้วก็การสร้างเกมของเราขึ้นไปให้ให้มีประสิทธิภาพด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมีโอกาสที่จะ โจมตีเขาได้อะไรเงี้ย
ยัง มั่นใจไหมกับเกมวันวันอังคารนี้
คือก็มั่นใจครับก็มั่นใจแล้วก็แล้วก็ถ้าเด็ก สภาพร่างกายกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะก็เป็นเกมที่สนุกแหละคิดว่าเราก็ หวังที่เอาแต้มกลับบ้านให้ได้อะแต้มหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว